ก็เห็นงูตัวหนึ่ง ใหญ่มากเลยงูเขาเรียกงูจงอางหรืออะไรนี่แหละใหญ่ๆแล้วก็แผ่แม่เบี้ยใหญ่สูง ก็ชงกเหมือนเลข 2ขึ้นมา เหมือนเลข 2
งูนะ
ครับ แล้วก็มันจะให้ผมหยุดคือมันอยู่ตรงทางเลยผมก็หยุดแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ก็ล้มอันนี้ตามความฝันเด้อ
สวัสดีครับ FC สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตามความฝันพิทัศน์ต่องวดอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ มาฝันต่องวดช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาด้วยนะครับ แล้วก็จะได้มานิมนต์หลวงปู่เข้าพรรษาด้วยนะครับ ช่วงเข้าพรรษาน่าจะฝันดีฝันแม่นอีกแล้วนะครับพิทัศน์นะครับลองดูว่างวดนี้จะได้เป็นตัวอะไรนะครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ เป็นแนวทางนะครับ FC เป็นแนวทางนะครับ ถูกก็คือว่าถูกผิดก็คือว่าผิดนั่นแหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปตามคุยกับพิทัศน์นะครับ ความฝันครับ สวัสดีครับพิทัศน์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้ก็ตามความฝันต่องวดนะครับ ช่วงเข้าพรรษาด้วยช่วงนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับฝันดีไหม
ครับ ครับ ก็ดีทุกงวดแหละแต่เข้าไม่เข้าอีกอย่างหนึ่งพองวดก่อนก็ไม่เข้าเด้อ FC พอผมให้894แล้วก็174มันก็ออก11กับ5435งวดนี้ก็เอาใหม่งวดที่3ไม่เข้างวด12เข้า
ไม่เข้าใช่ไหม
ครับไม่เข้า
อ๋องวด
เข้าแต่ 1ตัวเดียวถ้าจะเป็น71หรือ714มันก็7กับ1ก็ตัวเดียวกัน
ครับ
ครับแต่มันก็ออกไปแล้วเนาะ11
ก็ไม่เป็นไรก็มีโอกาสเข้ารุดเป็นเรื่องปกติธรรมดาเราก็ตามต่อเรื่อยๆนะครับ
ครับ <laughs> อันนี้เป็นงวดที่3ก็ไม่เข้าคือถือว่าไม่เข้า รอดูงวดที่4งวดนี้
แต่งวดนี้ฝันแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ฝันไม่ค่อยเท่าไหร่เราพอดีไม่ค่อยสบายใจเนาะพี่ที่มาสร้างเทพื้นให้ก็ได้จากไป
อ๋อคือ
ก็เลยต้อง
อ๋อพี่ไลเนาะพี่ไลปารีสนะครับท่าน
ครับพี่ไรก็ เศร้าๆนิดนึง
อ๋อท่านจากไปนะครับพี่ไลปารีสที่
ครับ ก็
ทำ
อันนี้
เทปูนด้วย
ช่วงวันพระ วันพระผมก็จุดธูปถวายหลวงปู่วันพระก็เป็นวันเข้าพรรษา จุดธูปจุดเทียนรอบศาลารอบต้นจบกรอบศาลปู่ตา พอมานั่งบนศาลาตรงนี้หันหน้าไปทางต้นจบกแต่นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะผมมาเห็นคนเดียว
ครับ
ที่พี่เคยมาก็พี่จะให้ถวายสิ่งของตรงต้นจบกใหญ่แล้วก็ศาลปู่ตา
อ๋อ
ผมเห็นชัดเจนเลยเดินมาตรงนั้น แล้วก็มาอยู่ตรงต้นจบก อันนี้อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ เพราะผมเห็นจริงๆ ผมก็เลยยกมือไหว้ครับพี่
เห็นเป็นยังไงครับพี่ทัศน์ เห็น
เห็นเป็นเหมือนคนเดินครับ
ตะคุ่มตะคุ่ม
ครับ ตะคุ่มตะคุ่ม เหมือนมีเงาอะไรสักอย่างนี่เดินมา เดินมาผมตกใจ ตกใจอยู่คนเดียวด้วย เลยยกมือไหว้พี่ ถ้าพี่มาแบบดีๆ ก็ขอมาให้ดูแลลูกหลาน แล้วก็มาให้โชคให้ลาภลูกหลานด้วย เพราะพี่ คือมันพูดไม่ออกนะพี่ วันนั้นคือยังไงคิดยังไงก็ต้องเป็นพี่คนนี้จริงๆ ก็ไม่คิดว่าท่านจะไปเร็วขนาดนี้
ครับ พี่ไหลก็ตอนนี้ก็มีให้ขุมทรัพย์พญานาคเนาะ พี่ทัศน์ทำรูปเหมือนหลวงปู่สวงอีกองค์หนึ่ง ยังค้างอยู่เลย
ครับ
มัดจำ 10,000 นะครับ ก็ยังทำรูปหลวงปู่สวงที่ข้างหลังเป็นพญานาค
ครับ
ว่าจะมาถวายช่วงออกพรรษา ช่วงงานกฐิน
ครับ
นะครับ ท่านก็จากไปก่อนนะครับ พี่ไล พี่ไลอยู่ปารีสนะครับ หลายคนหลายท่านก็อาจจะเคยเห็นเนาะ
ครับ อาจจะเคยเห็น อาจจะรู้จัก
ตอนนิมนต์พระมาสวดที่นี่
ครับ แล้วก็มีคนถูกรางวัลที่ 1 ด้วยที่พี่ไลพา
ที่ 12 ล้านนะเนาะ
พามาทำบุญวันนั้น ทำบุญถวายเทพื้นตรงนี้แหละ
เออ ทำบุญถวายเทพื้น
ครับ
ฉลองกุฏิ
ครับ แล้วก็ขึ้น
เอา ไม่ใช่กุฏิ ที่นอน
ขึ้น
ที่นอน
ขึ้นกระท่อม
ขึ้นกระท่อม
ของหลวงปู่ด้วยที่ไม้พะยูงนั่นแหละ พี่ไหลไปเห็นพญานาคตรงนั้นก็เลย จะเอารูปเหมือนไปไว้ที่นั่น แต่แกบอกว่าเคยคุยกับผมอะไรหลายอย่างอยู่ แต่ผม มันอยู่ในใจ
ขอแสดงความเสียใจกับญาติของพี่ไหลปารีสด้วยนะครับ
ครับ นี่ก็เสียใจอย่างสุดซึ้ง
พี่พันธุ์ก็หัวเข่าอ่อนเหมือนกันนะครับ เราคุยกับพี่ไหลประจำอยู่นะครับ
ครับ
เป็น FC ที่ไม่เคยลืมนะครับ โทรมาประจำอยู่นะครับ
ก็ตอนสุดท้ายก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็โทรมาหาผมได้คุยกันอยู่ ก็ไม่คิดว่าแกจะจากไป อันนี้ก็มาเล่าเรื่องความฝัน
ครับ
พูดไปมันน้ำตาไหลครับพี่ <laughs> ความฝันเมื่อคืนนั้นก็ไม่ค่อยนอนหลับเท่าไหร่หรอก เพราะมันคิดมากหน่อย ฝันว่าขับมอไซค์มากระท่อม แล้วก็มาถึงตรงหลักที่เขาปักไว้ตรงนั้นปากทางนั่นแหละ
ครับ
ขับมาแล้วก็เห็นงู งูตัวหนึ่ง ใหญ่มากเลยงู เขาเรียกงูจงอางเนี่ยอะไรนี่แหละ ใหญ่ๆ แล้วก็แผ่แม่เบี้ยใหญ่สูง ก็ชะโงกเหมือนเลข 2 ขึ้นมา เหมือนเลข 2
งูนะ
ครับ แล้วก็มาจะให้ผมหยุด คือมันอยู่ตรงทางเลย ผมก็หยุด แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ก็ล้ม อันนี้ตามความฝันเด้อ
ครับ
ล้มปุ๊บ ผมก็ลุก แล้วก็ผมก็ไหว้ ไหว้ว่า โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลวงปู่ คือรำลึกถึงหลวงปู่ในความฝัน พอตกใจเห็นงูล้มแล้วก็ยกมือไหว้ เพราะว่าหลวงปู่ช่วยลูกหลานด้วย ทีนี้งูก็ยิ่งจะมาใกล้ผม แต่งูจะขึ้นเหมือนเลข 2 แบบนี้พี่ แบบนี้แหละ แต่ยาวสีดำ สีดำ แต่ถ้าเป็นตาแดงอันนี้จะเป็นงูดุ อันนี้จะเป็นตาใสธรรมดา แล้วผมก็นอนกลิ้งมอไซค์ก็ล้มแบบนี้ ผมก็หักคอมอไซค์แบบนี้ งูก็เลื้อยไป ผมก็ปิดตา ปิดตา แต่ลืมตามางูหาย ก็เลยเอาเป็นคอรถ ในทะเบียนรถมันจะมี 516 ทะเบียนรถ 516 แล้วก็ในหลังคอรถมันจะมีตัวหกหลักคือ 00033775 ผมก็เลยเอาเฉพาะข้างหลัง 775 มา แล้วก็งูตัวหนึ่งมันจะมีเหมือนเลข 2 ก็เอา ถ้าเป็นภาษาเขมรก็คือปวกก็คือ 8
8
ครับ 8 เหมือนเลข 2 นี้ผมก็เลยเอา 28
82 28
ครับ ถ้าสามตัว 128 ก็ได้ แต่ผมเอาไว้เฉพาะ 28 ครับ ก็ประมาณนี้ ปวกก็ 8 แต่ถ้าเหมือนคอเหมือนเลข 2
ครับ
อันนี้ก็โชว์ตัวเลขให้ดูนิดนึง ก็เอาประมาณนี้
เลขเลยนะครับ โชว์
อันนี้ต่องวด
ขึ้นสูงนิดนึงครับ นั่นแหละ โอเค ประมาณนั้นนะครับ นี่เลขก็ไม่เยอะนะครับ FC แคปหน้าจอฝันต่องวดนะครับ ก็จะมีแค่ 775 82
775 นี่คือในคอมอไซค์ที่ผมล้มแล้วก็เหมือนเขาให้หักแบบนี้ แล้วไปดูเมื่อกี้ 033775 แต่ทะเบียนรถ 516 ครับ แต่ผมไม่ได้เขียน ทะเบียนรถ 516 ไม่ได้เขียน เอาเฉพาะคอที่จับหักแบบนี้ แล้วก็งูก็ตีเป็น 82 แล้วให้ FC ตีอีกอย่างหนึ่งคืองูจะตีเป็นเลขอะไร แล้วก็เขาแผ่แม่เบี้ยใหญ่สูง แล้วก็ทำ คืออยู่แบบเหมือนเลข 2 เนี่ยแหละ อันนี้คือเลข 2
ครับ
ครับ แต่ตัวยาว แต่ตาเขาขาวใสไม่ใช่ตาแดง แต่เป็นงูจงอาง งูใหญ่มาก
ครับ
ครับ แต่ผมจะเอาหลักโฉนดด้วยมันเยอะ ก็เลยไม่เอา
ครับ ก็คือฝันนั่งขับรถมาที่นี่
ขับรถมากระท่อมครับ คือความฝันขับรถมากระท่อม แล้วก็มาเจองูในไอ้ตรงหลักที่เขาปักไว้ขาวๆนั่นแหละ
อ๋อ
แต่อยู่ทางซ้ายมือ เอ้ย อย่างทางขวามือ มาปุ๊บก็เห็นงูปั๊บผมก็จอดปั๊บก็ล้มมาใส่ แล้วก็บอกหลวงปู่ช่วยลูกหลาน <laughs> เห็นงูตัวใหญ่ ครับ ก็ฝันไม่เยอะหรอก ประมาณนี้
ครับ งูตัวใหญ่ก็คือ
ตัวใหญ่คือโชคใหญ่
ฝันเห็นงูไม่ใช่มีคนมารักมาชอบบ่
ก็ไม่รู้เลย ใครจะมารักคนอย่างผมตัว
ฝันเห็นงูนี่
เหมือนงวดก่อนก็ฝันเห็นงูแต่กลายเป็นพญานาค แต่นั้นออก 503 หรือเปล่าวันนั้น
ครับ
ครับ กับ 62 อันนี้ก็ทะเบียนรถ 516 แต่ผมไม่ได้เขียนเนอะ ทะเบียนรถ 516 คอรถ 033775 แต่เอาเฉพาะ 775
ครับ
แล้วก็ตีเป็นงู 82
82
ปวกก็ 8 ภาษาเขมร
ความฝัน
ความฝัน ความฝันก็เหมือนเราสมมุติเอานะ
ครับ มันเป็นแนวทางเนาะผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางในช่วง
งวดก่อนก็พลาดไปหน่อยเด้อ ได้แต่ 1 กับ 7 แต่มันออก 11 แล้วก็ 453 ถ้าพูดตรงๆ คือผมไม่ชอบ 53 เพราะมันออกแล้ว ครับ ก็ออก 503 มาออก 53 อีกก็คงเป็นไม่ได้ แต่มันก็ออกไปแล้ว
ครับ อ่ะ สรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นะครับ
ครับ
นะครับ อีกครั้งหนึ่งให้แม่นๆ อ่ะ งวดนี้นะครับ ให้จะบะจะบะนะครับ ชัดๆ แคปหน้าจอไว้ดูได้เด้อนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับ เพราะว่าเราโชว์ตัวเลขเยอะไม่ได้นะครับ
แต่มันมีคลิปหนึ่งที่ผมไปจุดธูปแล้วก็ถวายว่าว ก็จะมีจุดธูปบนกระท่อมวันนั้นวันที่ 20
ครับ
มันมีเลขธูป 353 กับ
353
012 ครับ ก็ได้ขึ้นไปบนกระท่อมไปไหว้หลวงปู่ เดี๋ยวผมจะเอาว่าวให้ดู ไม่ใช่ว่าเขียนทีหลัง ก็ลงคลิปไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
เมื่อวันที่ 20 แต่ทิดพันธ์ลงคลิปวันไหน อันนี้ไม่ทราบ แต่ถ่ายวันที่ 20 ตอนถวายว่าวให้พี่อะไรผมจำไม่ได้ ต้องไปดูในว่าว
ครับ
ครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อ FC เพราะเลขมีเข้ามีหลุด แต่ผมก็ให้ตลอดแหละ ผิดถูกก็อยู่ที่หลวงปู่จะมาให้โชคลาภ ฝันเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ฝันนานบ้างไม่นานบ้าง ก็อยู่ที่ความฝัน อันนี้ก็ขอกราบ FC ทุกๆ ท่านที่ติดตามกระท่อมละสังขาร แล้วก็ติดตามขุมทรัพย์พญานาค
ครับ
ตัวเลขมีเข้ามีหลุด งวดนี้ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย อยู่ดีมีสุข มีเงินมีทอง มีอยู่มีกิน มีกินมีใช้ มีอยู่มีเก็บ ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ป่วยไม่จน แคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดสมคำปรารถนา สาธุ สวัสดีครับผม
สาธุ สาธุ ขอบคุณพี่ทัศน์นะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผม